สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อ จะมาแนะนำนะครับวิธีการดูรหัส Wi-Fi เครื่องของเรานะครับ ว่ารหัสผ่านอะไรนะครับ บางทีนะครับเราเข้าคอมพิวเตอร์นะครับโดยผ่าน Wi-Fi เนี่ยนะครับมันก็เป็นอัตโนมัติหรือ auto นะครับ นานนานมากนะครับจนเราลืมไปแล้วว่ารหัสผ่านของเรามันคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งนะครับมีเพื่อนมาเล่นบ้าน เสร็จแล้วก็มาถามว่าจะเข้ารหัสผ่าน Wi-Fi เราเนี่ยคือรหัสอะไรนะครับ บางคนก็จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ไม่มีวิธีดูด้วยนะครับ ว่าตัวเองตั้งรหัสผ่านอะไรไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดูง่าย ๆครับ อันดับแรกเลยเปิดคอมของเราขึ้นมานะครับ ที่เราเชื่อม Wi-Fi ไว้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นมองมาด้านล่างขวามือนะครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์ Wi-Fi อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เอาเมาส์มาชี้ตรงสัญลักษณ์ Wi-Fi ข้างล่างขวามือนี้นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ พอคลิกเมาส์ขวาเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า Network นะครับ and Internet Setting นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ Internet Setting ตัวนี้นะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ เลื่อนลงไปล่างสุด ไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า Advanced Network Setting นะครับ คลิกเข้าไปที่ Advanced ครับ พอคลิกเข้าไปที่หน้า Advanced เสร็จนะครับ ให้เลื่อนลงมาล่างสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่หัวข้อนะครับ More Network Adapter Option ตรงนี้นะครับ Network Adapter Option คลิกเข้าไปที่ Network นะครับ Adapter Option มันก็จะเปิดมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นมี Bluetooth มี Ethernet นะครับ แล้วก็มี Wi-Fi นะครับ ให้เราเอาเมาส์มาที่ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกเมาส์ขวานะครับ มันจะมี pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกไปที่ Status นะครับ คลิกไปที่ Status แบบนี้นะครับ มันก็จะเห็น Wi-Fi Status ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับจะมีอยู่ สอง แท็บด้านบนนี้นะครับ คือ Detail กับ Wireless Property นะครับ คลิกไปที่ Wireless Property ครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นในหน้าต่างนี้มันจะมี Connection กับ Security นะครับ ให้เราคลิกไปที่ Security เนี่ยรหัสผ่านของเราอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยรหัสผ่านที่เห็นเป็นจุดวงกลมนี้คือรหัสผ่านของเรานะครับ ถ้าอยากรู้ว่ารหัสผ่านของเรา Wi-Fi ของเราเนี่ยคืออะไรนะครับ ให้เราติ๊กลงไปตรงนี้ Show Character นะครับ ติ๊กลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ รหัสผ่านของเราคือตัวนี้แหละนะครับ แล้วเราก็จำได้แล้วนะครับ ก็นำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการนะครับวิธีการดูว่ารหัสผ่าน Wi-Fi ของเรานะครับ คือรหัสอะไรนะครับ ก็เข้ามาดูง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ